ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะวันนี้หกโมงเย็นแล้วกับ มาดูเบื้องหลังการทำงานของมิกกี้บ้างนะครับว่าวันนี้มิกกี้ทำอะไร วันนี้มิกกี้มาไลฟ์สดเบื้องหลังการทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นในการในส่วนของการประกอบหมวกแล้วก็การไลฟ์สดพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูนะฮะว่าอุปกรณ์ในการไลฟ์สดของ เหมือนมันไม่ลิงก์มาเนี่ย อันนั้นนะของ อาร์ พี เอ็ม บ้างของ อาร์ พี เอ็ม นะ ได้นะโอเคแล้วนะ ตามนั้น สวัสดีกล้องนี้ก่อนเลยของมิกกี้เสกรถสวยนะครับวันนี้จะพามาดูเบื้องหลังในการทำงานนะครับส่วนวันนี้ในส่วนของ RPM Auto Detailing นะครับวันนี้จะมารีวิวนะครับ หมวกนะครับ อันนี้เป็นหมวกนะครับ AGV นะฮะ Futuro นะครับ Futuro ก็คือเป็นตัว AGV ตัว Limited นะครับตัว Pista GP-RR นะตัวนี้นะก็เป็นคาร์บอน อันนี้พูดถึง Pista ก่อน Pista ก็คือหมวกคาร์บอนนั่นแหละนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว ถ้าเท่าที่ลูกค้าบอกมาตัวนี้ไม่ Limited แต่ผมว่ามันน่าจะ Limited ที่สุดในร้านที่ผมเคยทำมานะตอนนี้นะสำหรับก่อนหน้านี้จะมี AGV เจ็ดสิบ ปีผมเคยทำทั้งหมดสามใบ เอ้ยสองใบสองใบเคยทำทั้งหมดสองใบส่วนตัวนี้ Futuro นะฮะเพิ่งทำใบแรกนะครับแล้วในในส่วนของการทำคาร์บอนเนี่ยสังเกตนะครับคาร์บอนของเขาไม่ใช่เป็นคาร์บอนผ้าแล้วนะอันนี้เขาเรียกว่า forged carbon forged carbon เนี่ยเป็นเทคโนโลยีคาร์บอนที่มีความแข็งแรงที่มากกว่าคาร์บอนที่เคยเห็นเมื่อก่อนนะครับ forged carbon นี่ครับจะเป็นอย่างนี้นะครับพาเข้ามาดูถ้ามาดูใกล้ๆได้ก็จะดีมากนะ เนี่ยมันจะเป็นลายคล้ายๆกับลายหินอ่อนนะฮะแต่ว่าอันนี้มันเป็นคาร์บอนจะเห็นเส้นใยผ้า ดูแล้วไม่เป็นอ่าไม่เป็นระเบียบ แต่จะบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้ Forged Carbon ได้รับความนิยมนะในหมู่รถ Supercar มาก คือออกมาจากโรงงานจะเป็น Forged Carbon ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น Lamborghini Ferrari นะครับ Aston Martin หลาย ๆ ยี่ห้อที่เป็น Limited Edition จะเป็น Forged Carbon ทั้งหมดสำหรับใบนี้มาทำอะไรที่ร้านเรานะฮะแน่นอนครับในส่วนของการทำงานของผมนะฮะนอกจากหมวกเงาแล้วนะฮะอย่างนี้เคลือบแก้วหมวกด้านอย่างคาร์บอน ก็นิยมทำเช่นกันนะครับสำหรับหมวกคาร์บอนเนี่ยเวลาทำแล้วจะเป็นยังไงใจจริง ผมจะขอ test ให้ดูก่อนดีกว่า ก่อนที่ผมจะประกอบเพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้ดูเบื้องหลังการทำงานทั้งหมดไม่รู้ว่าวันนี้ไลฟ์สดอาจจะยาวนิดนึงนะฮะแต่ว่าดูเบื้องหลังการทำงานที่ผมทำกับหมวกทุกๆใบ และจะบอกว่าหมวกทุกๆใบที่ผมทำนะไม่ว่าจะเป็นเคลือบแก้วไซส์ไหนก็ตาม หมวกเต็มใบ หมวกครึ่งใบ หมวกคาร์บอน หมวกสีราคาสูงราคาต่ำผมทำเองทุกใบ เพราะฉะนั้นนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ มีลูกค้าถามมาว่า พี่ครับ หมวกราคาถูกๆพี่รับทำไหมเห็นแต่หมวกราคาแพงๆผมรับทำถูกๆถูกที่สุดเท่าไหร่ผมก็ทำจะบอกว่า ก่อนที่ผมจะมาทำหมวกแพงนะครับ ผมไม่เคยมีหมวกเป็นของตัวเองในสมัยก่อน ผมไปเช็ดหมวกของคนอื่น แล้วแบบอยาก มีมีมีปณิธานไว้ในใจว่าในอนาคตผมจะต้องได้จับหมวกทุกใบ ผมจะต้องมีหมวกของตัวเอง จะบอกว่าทุกวันนี้ผมยังยังไม่มีหมวกของตัวเองเลยเคยซื้อมาใช้ใบหนึ่งใช้ไปสองครั้งแล้วขายทิ้งไปแล้ว แต่หมวกที่มีของผมเองก็คือหมวกใบนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ แล้วเดี๋ยวผมจะ test ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูพร้อมๆกันนิดนึงนะอ่านี่แทนแทนใครรู้บ้างว่ายี่ห้ออะไร นี่นะครับ ยี่ห้อ RPM Index นะครับ Index ใบนี้หมวกใบละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถูกไหมถูกหรือยัง อันนี้หมวกผมเองถามว่าเคลือบแก้วได้หรือเปล่า จากสภาพที่ท่านเห็นนะตอนนี้ไม่เงาที่มันไม่เงาแล้วมันเป็นฝุ่น ฝุ่นเต็มไปหมดเลย ผมจะขอ test ให้ดูเล็กน้อยนะเฮ้ยตรงนี้นะ นี่พามาดู เห็นไหมฝุ่นเจาะเกาะเลยนะ เห็นแล้วไหมครับ เห็นความกลมของเขาไหมฮะ อ่ะกล้องนี้ไม่เห็นนะนี่นี่พามาดูกล้องนี้นึงนี่เห็นไหมความกลมของฝุ่นนะฮะของน้ำนะฮะไม่เกาะน้ำไม่เกาะเห็นไหมครับ น้ำไม่เกาะขณะที่มีฝุ่นน้ำก็ไม่เกาะนะครับ อันนี้แหละครับที่จะบอกว่ายืนยันว่าเคลือบแก้วแล้วอยู่ได้นานขนาดไหน ประเภทของหมวกราคาของหมวกไม่ได้มีผลนะครับผมเช็ดให้ดูนะ เช็ดทีเดียวเห็นไหม สะอาดเลยนะครับแต่ตอนนี้โอเค อันนี้จบประเด็นของหมวกแพงหมวกหมวกผูกแพงนี่นี่ดูที่ชิวด้วยที่ชิวด้วย ที่ชิวก็ยังคงกลมเหมือนเดิมเห็นไหมครับแน่อันนี้หมวกใบนี้ไม่ค่อยได้ใช้เลยผมเอาไว้ขี่ Aerox เอาไว้ขี่รถป๊อปนะครับเนี่ยนี่คือหมวกที่ราคาไม่สูงถามว่ามีประสิทธิภาพไหมมีประสิทธิภาพมาก เพราะว่าเอ่อแทบไม่ได้ใช้เลยแล้วก็มาอยู่กับผมตั้งแต่กี่ปีแล้วเนาะห้าปีแล้วมั้ง ก็ยังอยู่อย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นหมวกแพงๆยิ่งแพงยิ่งดีบอกไว้เลยนะครับนี่ผมขอเก็บหมวกใบนี้ก่อนนะ โอเค มาทดสอบหมวกอีกหนึ่งใบนะฮะสำหรับหมวกใบนี้นะครับเป็นการ coat แบบ super coat นะฮะไม่ต้องกลัวเรื่องของ hydrophobic เดี๋ยวผมมาดูใกล้ๆผมไม่อยากยกอันตราย จะบอกไว้ก่อนว่าใบนี้ไม่ถูกนะครับนี่สังเกตไหมถ้าเป็นคาร์บอนส่วนใหญ่ถ้าเราเห็นเลยแต่ถ้าฉีดน้ำไปมันจะเป็นมันมันจะเป็นฝ้าเลยมันจะเป็นแผ่นน้ำแผ่นเดียวกันมันจะไม่กลมขึ้นมาอย่างนี้นะครับแต่ว่าใบนี้นะครับเคลือบแก้วด้วย super coat ครับอยู่ข้างบนทั้งหมดสี่ coat ความกลมเนี่ยมันเหมือนมันเหมือนหมวกหมวกหมวกเงาแล้วผมขอเช็ดให้ดูนะ นี่ไม่ต้องเช็ดแรงนะครับเดี๋ยวคุณดูความมหัศจรรย์นะครับ เกลี้ยง เห็นไหมครับ ลื่นปื๊ดเลยนะฮะตอนนี้นะครับหมวกโคตรลื่นนะครับถ้าใครได้สัมผัสด้วยผ้านะจะรู้เลยว่าหมวกหมวกลื่นมากๆตรงชิวผมขอไม่ทดสอบนะแต่ผมจะทดสอบอะไรบางอย่างให้คุณได้ดูกัน สังเกตตรงนี้นะครับสำหรับ super coat นะถ้าเป็นด้านหน้าเนี่ยยังคงมีฝ้าอยู่เพราะว่าตัวด้านหน้าจะเป็นแค่ตัวกันน้ำเกาะเฉยๆจะมีฝ้าอยู่เดี๋ยวดูที่ไอ้น้ำที่ปากนะ สังเกตไหมครับยังยังคงมียังคงมีเอ่อเขาเรียกว่าฝ้าอยู่นะระดับหนึ่งนะครับ ให้ดูเห็นปะฝ้าอันนี้ฝ้าอยู่ข้างนอกไม่เกี่ยวแต่เรามามาดูความมหัศจรรย์ด้านในผมใช้คนเดียวกันแล้วดูฝ้านะครับ เห็นไหมว่ามันเกิดน้อยกว่าแล้วก็แล้วก็หายไปได้เลย เห็นไหมครับ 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 ฝ้าไม่เกิดเห็นไหมครับ อันนี้คือตัวไล่ฝ้านะครับอันนี้เป็น anti-fog นะครับของของชิลนะครับก็จะเป็นทั้งด้านนอกและด้านในอันนี้จะบอกว่าเยี่ยมมากต่อไปผมจะไม่ทดสอบแล้วก็มาดูพร้อมกันหลายๆคนที่เข้ามาดูอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็ อาจจะสงสัยว่ามิกกี้อะไรทั้งช่องมิกกี้เสกรถสวยด้วยแล้วก็มิกกี้เสกรถสวยนี่ก็อันนี้เป็นเบื้องหลังนะการทำงานไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการ test การทำงานและช่องนี้ช่องนี้คือช่องที่ลูกค้ามาดูกัน ก็ขอบคุณทุกๆท่านมากเลยทีเดียวนะครับที่ให้ความ สนใจนะครับในก็ในในในกระบวนการทำงานของผมนะครับอันนี้ผมขอเข้าไปดูใน อาร์ พี เอ็ม แป๊บหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มประกอบบวก เลยแล้วกันนะครับก่อนอื่นนะฮะนี่พวกนี้เป็นน็อต หมวกใบนี้ประกอบไม่ยากเพราะเพราะว่าจะมีแค่สองส่วนเองมีแค่ชิลชิลกับ ชิลกับน็อตเฉยๆเอง นะครับชิลก็เป็นชิลคาร์บอนนะส่วนนี้จะเป็นชิลแต่งนะครับ ในระหว่างประกอบหมวกที่ผมจะเงียบๆแล้วกันผมมีสมาธินิดนึงนะ ขออภัยอันนี้ไลฟ์สดการทำงานจริงๆเลยไม่เคยไม่ไม่เคยไลฟ์สดตอนประกอบสักครั้งหนึ่งนะเพราะว่าปกติ จะไม่มีขาตั้งนะครับขาตั้งกล้องนี่ import นะครับ โอเคนะ ใครเข้ามาแล้วฝากทักทายกันได้นะครับ นี่ถ้าเป็นคาร์บอนนะส่วนใหญ่นะ หรือว่าชิลส่วนใหญ่มันจะมันจะมันจะนั่นหน่อย แล้วก็น็อตพวกนี้ คือเป็นน็อตพลาสติกนะครับเวลาไขแล้วอย่าไขอย่าอย่าไขแน่นเดี๋ยวเพิ่งไขแน่นในครั้งแรก เพราะมันจะอันตรายมาก ขออนุญาตนะจะบอกว่า ไขยากมาก กับกับ กับชิวเนี่ย ชิวคาร์บอนแต่งเนี่ยคือมันจะ มันจะโค้งกว่าปกตินิดหน่อยนะครับ วิธีการไขพวกนี้อย่าเพิ่งไขแน่นนะเพราะว่ามันยัง calibrate ได้โอ้ ขออนุญาตเอาผ้ามาลองสิโอเค นี่ครับสังเกตนะครับ หลายๆคนจะถามว่าหลังจากที่เราเคลือบหมวกด้านไปแล้วแล้วมันจะเงาไหมนะฮะนี่ครับคือสิ่งที่คุณเห็นนะมันจะไม่ค่อยเงาหรอกนะครับแต่ว่ามันจะลื่นเมื่อสักครู่นี้อย่างที่เห็นนะแม้กระทั่งชิวเนี่ยไอไอตัวไอตัวไอตัวสปอยเลอร์เนี่ยมันไปขูด หรือว่ามันเป็นสีกับตัวหมวกเนี่ยหมวกก็ยังคงไม่เป็นรอยแต่ถ้าเป็นหมวกที่ยังไม่เคลือบอ่ะมันจะเป็นรอยนะเห็นได้ชัดเลยนะมันจะเห็นรอยแล้วก็เนี่ยหมวกคาร์บอนนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเราจะต้อง ใส่ทีละอันนะ เพราะว่า ไอตัวของแต่งเนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมากับหมวกนะครับมันจะต้องมีการบีบเล็กน้อยนะครับเห็นไหม ต้องมีการบีบเล็กน้อยเพื่อถ่างเพราะนั้นเราจะต้องค่อยๆใส่ทีละอันนะครับ ที่เป็นน็อตพลาสติกนะฮะ ใส่ยากมาก สำหรับท่านเจ้าของที่ดูอยู่นี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ นี่ก็เป็นกระบวนการทำงานอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จ ไขหนึ่งตึ๊กตึ๊กตึ๊ก ไม่ง่ายไม่ง่าย กดขนาดนี้ยังไม่จะเข้านะครับแล้วก็ผมจะไม่ไขจนสุดนะเพราะว่าเวลาสุดแล้วมันจะไม่ไม่สวยเห็นปะ มันต้องคลายออกมานิดนึงตืดตืดตืด โอเค เสร็จแล้วก็ เช็ดหมวก จะใส่น้ำเล็กน้อยนะครับเช็ดรอยนิ้วมือตัวเองนะฮะ น้ำนี่ไม่มีผลกับน้ำยาเคลือบแก้วนะครับยังคงอยู่ เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ตอนนี้ใบนี้จะเป็นชิลสี สีประหลอดนะครับเป็นชิลสีประหลอดแต่ก่อนใส่ชิลผมขอใส่อันนี้ก่อน นี่ลูกยาง ลูกยางของ ไอ จี วี เนี่ยใส่อย่างนี้นะฮะ เข้ามาดูใกล้ๆ ใส่อย่างนี้นะครับ สอดเข้าไปตรงนี้ ฟืบนะฮะมันก็จะเข้าล็อกของมันเองนะครับ ผมทำนี่ฟืบมันจะสอดมันจะเข้าล็อกมาเรื่อยๆนะเห็นไหม แต่บางคนก็จะยัดเข้าไปได้เลยนะครับก็แล้วแต่ความสนุก ของการทำแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ยผมก็จะค่อยๆใส่เข้าไป ฟึบ เช่นกัน ตัวนี้เป็นตัวบังลมนะครับของของชิลถ้าเป็นของคอซ่ามันจะเป็นช่องเปิดปิดได้แต่เป็นพิสต้านี่ก็ต้องเอาดึงยางออกเก็บไว้ที่บ้านนะครับก็ถ้าต้องดูอากาศนิดนึงนะถ้าฝนตกก็ ก็มันก็เข้าอ่ะเพราะข้างในข้างในนี้มันตัวโฟมันเป็นตัว air flow ของของของหมวกใบนี้นะครับคือถ้าเอาหมวกเอาเอานี้ออกเสียเวลาวิ่งลมก็จะวิ่งผ่านตั้งแต่ตรงนี้ไปตรงนี้นะฮะหัวก็หัวก็จะโล่งๆหน่อยนะครับถ้าเอาใส่ไว้ก็เลือกที่จะเปิดเปิดชิลเอาแล้วกัน นะครับอันนี้เครื่องหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนนี่ผมใส่สติ๊กอันนี้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สุดท้ายมาใส่ชิลนะครับชิลของ เอ จี วี ถ้าเป็นแบบแบบเงาเงาแบบไอ้เนี่ยเราก็จะเห็นแต่ถ้าเป็นประหลอดเมื่อไหร่มันจะมองไม่เห็น อันนี้เห็นนิดหน่อยโอเคนะครับไม่เหมือน ไม่เหมือนกับตัวเจ็ดสิบปีนะฮะตัวเจ็ดสิบปีจะเป็นสีทองอันนี้จะเป็นสีฟ้า สวยมาก สวยจริงๆเวลาใส่ก็เหมือนเดิมครับผมเลือกที่จะใส่ทีละข้างนะครับเพราะว่า ไม่อันตรายมันจะโอ้ขอขอลงแล้วกัน นะมองแทบไม่เห็นถ้าเป็นประหลอดดำนี่มองไม่เห็นเลยเนี่ย เรียบร้อยนะครับ สวยงาม นี่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ เอ จี วี นะครับตัวนี้เป็น Futuro นะครับตัว Pista จี พี อาร์ อาร์ นะครับผมอ่านผิดป่ะไม่ผิดนะ Pista จี พี อาร์ อาร์ นะครับคือซึ่งถ้าผมจำได้ที่จริงมันจะมีสายดูดน้ำสายดูดน้ำมาด้วยนะครับมีจริงๆด้วยมีสายดูดน้ำเออมันจะไว้ใส่ไว้ใส่กระบอกน้ำข้างหลังมันมีสายดูดน้ำ มาทางนี้นะฮะก็จะมีช่องดูดน้ำนะครับ พักบ้างเหอะเนาะ ขับตลอดไม่ดูดน้ำเลยเหรอพักเนาะพักนั่นก็ไม่เป็นไรนะก็เอาออกไปเลยเขาก็เลยไม่ใส่สายมาให้เห็นไหมครับ โอเคนะแล้วก็ชิลเป็นคาร์บอนสวยงามมากน่าจะเป็นชิลแต่งนะผมไม่แน่ใจว่าลูกค้าเปลี่ยนมาหรือเปล่าถือว่าเป็นอย่างนี้นะใครผู้รู้ก็บอกมาด้วยเพราะเพิ่งผมเพิ่งเห็นใบแรก นะครับสำหรับวันนี้นะฮะขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะฮะกับหมวกใบนี้นะครับนะครับนี่ฮะ ไม่รู้บังหน้าผมหรือเปล่านะครับ นะครับหมวกใบนี้นะฮะสวยงามจริงจังนะครับเพราะว่าจะบอกว่าใบนี้ยังไม่รู้ราคากันใช่ไหมนะครับกับ ราคาของหมวกใบนี้นะครับซื้อที่ Hachi Rider Pro Shop นะครับอันนี้ก็จากลูกค้าของ Hachi นะครับส่งมาที่นี่อันหนึ่งก็ได้ได้รับส่วนลดห้าร้อยบาทนะครับจากการ ท้ายบินนะครับ ใบนี้บอกราคาหมวกก่อนนะฮะไม่รวมชิวนะเอ๊ะหรือถ้ามาหรือทำไมมันมีชิวสองอันหรือมันมีแถมมาแล้วผมผมไม่แน่ใจนะ ราคาที่ผมที่เห็นเห็นที่บินนะ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทแล้วก็เคลือบแก้วหมวกอีกนะฮะใบนี้อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับ ว้าวนะฮะสรุปใบนี้ตกอยู่ที่ใบละ ห้าหมื่นสองพัน แล้วนะครับลูกค้า ต้องขนาดไหนนะฮะถึงจะทำหมวกได้ขนาดนี้ผมก็บอกไว้เลยว่ารู้ราคาแล้วมือสั่นนิดนึงนะครับแต่ถามว่าหมวกใบนี้สวยไหมผมบอกเลยว่าสวยมากๆครับกับลาย Forged Carbon นะฮะอันนี้หมวก AGV Pista GP-RR Futuro นะฮะชื่อจะยาวไปไหนนะฮะหลังๆนี่จะยาวมากเลยเลยนะฮะเหมือนกับวาเลนติโนลอสซี่มูเกโลอะไรโอ้โหจำแทบไม่ได้จริงๆนะนี่มาแมฟูโทโรมาอีกอันนะแล้วก็เป็น Forged Carbon ด้วยสวยงามจัดๆเลยนะฮะจะบอกเลยว่าใครที่ออกหมวกรุ่นนี้มาแล้วอยากได้ feel อย่างนี้ดูแลกันหนาๆอย่างนี้เลือก RPM Auto Detailing นะครับวันนี้มิกกี้ก็ขอลาช่องนี้กันไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะมีอะไรมาให้ดูอีกเยอะแยะมากมายเลยขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่คอยติดตามรับชมรับฟังนะครับกับการเคลือบแก้วหมวกอันนี้ยังคงสวยงามและดีเลิศเสมอนะครับวันนี้ขอมิกกี้เสกรถสวยขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ